ลาก่อน <laughs> ลาก่อน
แมงมุมเฮ้ยมาดิมาดิ
Cutscene นี้สุดยอดมากครับสีภาพสีดำ
เนี่ยอัปเดตใหม่ปะ ผมเล่นมา 3-4 ปีไม่เคยเห็นสักทีนี้เลย
สวยนะ
ดีนะ
ดำไปหมด
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยอัปเดตนี้มันมีคนขับเครื่องบินแล้ววะรอบก่อนไม่เคยเห็น
มันมีตั้งนานแล้วเว้ย
รอบก่อนไม่เคยมีคนเก่ง
<laughs> มันมีตั้งนานแล้ว
กูเห็นแต่จอดำๆเนี่ย หมายถึงไงวะ
ไม่เคยเห็นไงไม่เคยเห็นว่ามันไม่เคยรู้ได้กูเห็นนะแต่นี่
สภาพแบบ สภาพผมเห็นเหมือนแกบบี้เลยครับ
กูไม่เคยเห็นว่าไม่เคยรู้
เดี๋ยวปรับ
จอดำๆแล้วก็
ว้าว
สภาพผมเหมือนแกบบี้เลย
มี 1/3กำลัง
อ๋อ อยู่
getting ดู
อืม
นะลงพื้นละ
อะไรอ่ะผมเห็นแค่จอดำๆอ่ะเอาขี้หมูเนี่ยเลยเอาไม่หมู
เหมือนกัน
มึงเพจไม่
เรื่องของ
คือ
โหลดเลยเจ
มึงไอ้
ออฟเป็นภาพหลอนในจินตนาการเนี่ย
เวน
ใช่ เอาแบบว่าไม่ได้เห็นนานไงเห็นภาพหลอนไง
ถ้าจะไม่แบบ กู เคยเล่นหอยคือมึงกับไอ้วาน
อ่าใช่ครับกูไปไป
ปิดประตูยัด
กูยังโหลดไม่เสร็จเลยคืออะไรเนี่ย
แล้วกูโดดเร็วสุดอย่างนี้เหรอวะทำไมกูเห็นกูอยู่นี่คนเดียวแหละ
<laughs> กูลงมาแล้วมึงอะอยู่ไหน
กูอยู่ที่จุดเดียวกูอยู่ที่เดิมเนี่ย
อือฮึ
ตรงไหนอะ
ไหนวะกูอยู่ถ้ำเหรอหน้าถ้ำเหรอ
ไม่กูอยู่ตรงหอ
ฮะ
กูก็อยู่ตรงหอ
กูลงมาแล้วเนี่ย
กูอยู่หน้าโหลดอ่ะ
เดี๋ยวนะ
เอาดีก็เบ็ด
พี่แกบีอยู่หน้าโหลดไอ้เหี้ยเนี่ย
ผมก็แบบว่าสภาพเดียวกับแกบบี้อยู่เลยครับตอนนี้
ยังไง มีต้า
ทำไมนี่อ๋อนี่มันไม่โหลดไอ้เหี้ยไม่โหลด
โคตรสว่างอะตากูแทบจะบอดอ่ะ
กูยัง getting data
มันไม่โหลดคนไอ้เหี้ย โอ้
อืม
โหจะเกียมจ่ายไว้อะ
<laughs> เนี่ยตะเกียงของคนเล่นมานานเอ้ยเดี๋ยวนะมีรอยเท้าด้วยวะ
นี่เราจะ เอา ของ นะ
ว่ากูรอเป็นชาติแน่เลยว่ะ
อัปเดต เดี๋ยวอ๋ออัปเดตนี้มีรอยเท้าว่ะ
ไม่เป็นไรครับ
เกียมโคตรสว่างเหี้ย
เดี๋ยวกูแยกจอ
อ๋อมึงลองปรับ
ไม่ได
ไปเล่นแคสแล้ว
ไว้นี่สูงสุดดูดิบอกเลยมึงได้ตาแตกอ่ะ
ปุ่มข้ามคัดซีนไหม อยากได้ปุ่มข้ามคัดซีน
ได้อะ
มีปรับไว้เน็ตอยู่นะ
มากเลยครับตอนนี้
โห
เนี่ยโคตรสว่างอ่ะ <laughs> เดี๋ยวนะเราต้องเข้าทางไหนวะ
โห
จริงๆครับระวังต้นไม้ดี
ทางซ้ายเอ้ยไม่ใช่ทางขวาก่อน
จำไม่ได้แล้ว
กูก็ลืมไปแล้วเหมือนกัน
โอ้กูไม่ได้มากี่ปีแล้วเอ้ยมีตังค์ไม่เก็บตังค์วะ
คุณปินระวังหลัง
มีตังค์ ดูอะชูชูชู
อืม แล้วแกบบี้ล่ะครับ
อืม
เออ
อ๋อ
ไปเดี๋ยวเขาก็โหลด
เขาทำมาแต่ว่ามาอยู่ก็ได้
ก็ดูนี่นี่
เออ ขึ้นข้างบน
นี่ดูนี่
ไม่ทางกลับ
อนาคตของผม
กราฟิก
โคตร
กราฟิกผมก็สภาพ
ใช่
อย่ามาใกล้กูนะเฮีย
เดียวกับแกบบี้
อย่ามาใกล้กูกูปวดตา
อ๋อแค่ปรับไว้ในสูงสุดมันก็ไม่ต้องเปิดไฟฉายก็ได้อะ
ไม่กูจะเล่นแบบปกติไงกูไม่ชอบแบบนั้นนะมันสว่างไปเฮีย
อ๋อได้เดี๋ยวปรับลงด้วย
มันไม่สนุกต้องปิด
ขวาร้ายซ้ายอัปปีครับ
มีจัด แยกกันอยู่แล้วตอนเนี้ยกูอยู่กับไอ้อ๊อฟอะ
ตรง
นี่
เอาไปทางไหน
ไป
เปล่านี่เปล่า
กันดีครับ
ซ้าย
มีไฟอยู่
หรือว่าไปทางไหนกันดีครับขวาร้ายซ้ายอัปปีมากเลย
ไป ก็ตรงทางนี้เรื่อยๆ
อ๋อ
แล้วมันจะมี cutscene ตรงนี้
อ่าแต่ซีน
เดี๋ยวกูไปเปิด Google Chrome รอ
เอาไงต่อดี
โอ้ยพี่จ๋า
โอ้ เดี๋ยวนะห้องเขาปรับแสงเงาใหม่เนี่ยไงว่าทำไมห้องมันไม่เหมือนที่กูเคยเห็นมาก่อนเดี๋ยวนะ
เออมี
นี่ไงเจอแล้ว
เอกสารป่ะ ตอนเที่ยงคืนเราเข้าใกล้ทาง
เห็นไหมบอกแล้วผมมีคน
มีซึ้งเหรอ
เข้า ประตูเป็นสนิม
ออฟพี่เบิร์ด
กรีดร้อง
ไหนมีซึ้งเหรอครับไหนซึ้ง
มันมีเอกสารมาด้วยแล้วเหรอตอนนี้
ไอ้อ้อมอยู่ไหนวะไอ้อ้อม
ประตูที่เป็นเหมือนสนิมกรีดร้องเหมือน
อยู่ข้างใน
ไอ้อ้อมอยู่ในเห็ดไอ้อ้อมอยู่ในเห็ดแน่เลยอ้อมอยู่ในเห็ดแน่
การเตือนใจเมื่อเราลงไปลึกขึ้นแล้วก็พบเจอกับเบาะแสมากขึ้น
เห็ด
ที่อะไร เราต้องไปเปิดห้องนั้นก่อนเป้าไอ้ห้องนั้นอ่ะ
กราฟิกไม่โหลดจริง
เอาสิวะ ไอ้เหี้ยไอ้คนบางนี่ก็ไม่สับเนาะ
กราฟิกบาง
นั่น
สับไม่ได้
กราฟิกไม่โหลดจริงนะ
สับไม่ได้สับไม่ได้
กดมึงแค่กด
ใครก็ได้ไปกดดีเฮียไอ้คัดเอา
ตรงนี้แหละที่บันเทิง
ได้แล้วได้แล้ว
ไปเอาบายบาย
นั่นไงนั่นไงเร็วแล้วเปิดรีเปิดรีเปิด เออ อุ้ยจำตะเกียบปรับใหม่จำตะเกียบปรับใหม่
เออแต่กูไม่อยากรู้ <laughs> แต่กูไม่อยากรู้
ไม่อยู่ได้แล้ว
จำตะเกียบปรับใหม่เหี้ยจำตะเกียบปรับใหม่ด้วยเหี้ยภาพสวยขึ้นจำปรับใหม่
อยู่เพื่อน
แต่กูไม่อยากรู้ว่า
ไว้
ดูอะไรอ่ะ
ดูไว้ ดูยัดแมงอุ้ยแอนิเมชันใหม่แอนิเมชันใหม่ด้วยแอนิเมชันใหม่ด้วย
กูตอนมันเข้าใกล้มันมีอันนี้ด้วยว่ะ
อยากกูขอทันที
กูรู้สึกว่ามันเข้ายากกว่าเดิมนะ
เราปล่อยให้เขากรีดร้องกันไปนะครับ
ตรงเนี้ย
มันย่อโคตรยากเหี้ยแต่แบบเฮ้ยมันแอนิเมชันใหม่โคตร smooth ไอ้เหี้ย
เหี้ยเหี้ย
ไว้ไว้ไว้งูเห็นกูไว้ เอ้ยอีสองตัวนั้นไปอยู่นั่นอยู่ไหนวะ
อะไรไม่รู้เมื่อกี้
มาช่วยมากูดิ ออกมา
ทุกคนมี
แต่
ไป
ประสบการณ์นะเนาะ
งั้น
เดินไก่
เออทุกคน
ออฟออฟ
ทุกคนต้องมีประสบการณ์ไป
ไอ้เฮียไป
ออฟเดิน
นี่
แล้วเยอะเห็นไหมเนี่ย
เข้าไปออฟ ออฟเดินครับออฟเดินเข้าไปอ่ะกราฟิกไม่โหลดมันออก
เชียร์ออฟพัซเซิลห้องเคียริตี้อัพใหม่ว่ะ
ตอนกูบอกให้ตอนเข้ามาน่ะนี่รู้ว่าตาย
ออฟ
เชียร์แอนิเมชั่นคิวมีแล้ววะอะไร
เดินกลับได้ไหมกราฟิกไม่
กูเคยเล่นแล้ว
อยาก
โหลด
เคยเล่นแล้วแต่กูลืมว่ามันมีเฮียอะไรบ้าง
มึงเคยเล่นด้วยไหน
กราฟิกไม่โหลดเหรอ
เคยเล่นอยู่ครั้งหนึ่ง
เคยเล่นเหรอวะ อ๋อ
รันอะไรวะ
ปิดทำไมเนี่ย
โอเค
ก็ออกไปทำกันทำไมมึงจะปิดทำไม
โอ้กราฟิกไม่โหลด ว้าวผี jump scare น่ากลัวมากเลย
แต่กูรู้สึกว่ามันเก่งนะของกูเชีย
ผมเห็นผี T-pose อ่ะ ช่วยด้วยครับผมเห็นผี T-pose อ่ะ
เราต้องไปเอาขวานในห้องเด็กนั่นเลย
ผมฝากที่เหลือด้วยนะออฟ ออฟพอละอยู่ในลิฟต์นะออฟเห็นผี T-pose ทีนึงพอเลยอะ
ดีดี
<laughs> มัน
นะผม
สร้างความยำเกรงให้มึงแล้วสิ
น่ากลัวมากครับผี T-pose อัดหน้าออฟ
เออเป็นโกโก้คันเลย
ออฟให้เล่นต่อยังไงอ่ะผี T-pose อัดหน้า
ปิดประตู
ให้รู้สึกต้องเล่นยังไง
กูเล่นน้ำตัวตอนก่อนนะ
โอ้โห
ทำไมมีกูคนเดียวที่เดินเกมวะเนี่ย
ก็กูพยายามเดินอยู่อะไอ้เหี้ย
ก็กูเดินมาไกล
พยายาม
มันเป็น
เนี่ยปวด
นะครับ
ภาษาที่เขา
กูจะเอาขวานเนี่ย
เออ
อย่างนี้
ป้องป้องป้องพยายามนะครับเจอผี
อืม
T-pose ไปไม่ไหวนะครับ
<chuckles>
อ๋อต้องกดค้าง
จะพยายามอีกรอบนึงแล้วกันลองดู
โอเคกูได้ขวานละมา
ไงป้อง
มาต่อ
มาอะไรอ่ะ
เอ้ยเอามีโค้ดว่ะสอง
จะทำอะไรเลยนะ
ตัวที่สองเป็นสอง มีโค้ดอยู่นี่
โอ้โหผี T-pose น่ากลัวมาก โอ้โหผี T-pose
เหี้ยกูชอบ
ดูมาแล้วทีนี้
ไอ้เหี้ยไม่ปรับใหม่โคตรดีเลยอ่ะเกมไม่เปลี่ยนไปเยอะเลยอ่ะไอ้ป้องมาแล้ว
มันวิ่งมาแล้วไอ้สัตว์ออฟออฟ
เออ
ปิดปิดปิด
ว่า เปลี่ยนไปเยอะเลยอ่ะผีทีโพส
โอ้ยโอ้ย
เปิดห้องนี้เปิดห้องนี้
ไม่เคยเจออะไรน่ากลัวเท่านี้มาก่อน
อ๋อ
แม่มึงตายเอ้ยกลับไปกลับไปกลับไปก่อนปิดมุก ลองนี้ต่อไปเข้าเดี๋ยวเราต่อเข้า control room ใหม่อีกรอบ
Control นี่ไงเปิดได้ละ
นี่ไงได้ละ
เนี่ยได้ดิมึงลืมต่อท่อสุดท้ายไอ้สัตว์
เอาขวานมา
หวานอยู่ไหนแวร์
ที่กูรู้แล้วทำไมไม่ไปไม่ได้มึงไม่ได้ต่อท่อสุดท้ายไอ้สัตว์กูสาไปบิดกูก็ไปบิดเล่นไว้
โอ้ อันนี้ไง 8 1 2 8
แปด
1 2 8เอาเลย
หนึ่ง
แล้วเราก็ต้องไปเปิด
กดสี่โอ้ย
เปิดห้องตั้งห้องเนี่ยมันจะมีมันก็เจอ jump scare
นี่แหละ
ล็อก
เนี่ย library
Laboratory เป็นห้องวิจัยพวกศาสตร์อะไรสักอย่างครับ นี่ปะ ไม่ใช่
ใช่เจ้าห้องนี้มีไฟเขียว
อันนี้
เร็วๆนี้
นั่นแหละ
ถอยก่อนใหญ่อะเข้าไป
เฮ้ย touch screen เลื้อนกู touch screen เลื้อนกูโอเคได้ละ
เร็วๆไอ้สัส
มีเป็น puzzle ใหม่เหรอ หรือว่าเก่า
อันนี้จะเป็น puzzle ใหม่ว่ากูไม่เคยเจอเหมือนกัน
อันนี้คือถ้าปกติมันเราเปิดแล้วเราจะโดนเลยใช่ไหม
ยังน่าจะเป็นอีกห้องหนึ่ง
นี่
ใช่ต้องเป็นอีกห้องหนึ่งโอ้ย iPad อย่าเลื้อน iPad อย่าเลื้อนอย่าเลื้อนกูหยุด
ต่อทอยแล้ว
touch screen หยุดเลื้อนกูโอเค
ไม่ใช่ไม่ใช่
มันต้องต่อ ต้องต่อเขาท่อไหนวะอ๋อต่อท่อทองแดง
อันไหน ต่ออันไหนวะ
อ๋อรู้ละ ปิดท่อนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ใช่
ฮะท่อเบี้ยวไอ้เหี้ย
ไม่ใช่ไอ้สัตว์
ไม่ใช่มันต้องต่ออย่างนี้แล้วก็
เราต้องต่อ
เออ
นี่ไงอ๋อ
นี่ แล้วก็ปิดนั่นแหละ
นี่ไง
ไอ้
ไปละ คนตีนกลัวคนตีนหาย
แล้วเปิดห้องไหนวะ
ผี
เปิดฮิวแม่งเลย
คุยกับผี
เนี่ยครับเจอละไปนู่น
เราจะไป
ตีนเขารอผีอยู่นะ
ไปอ๋อแล้วกลับลิฟต์เลยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
อ้าวแล้วจัด iconic อยู่ไหน
เดี๋ยวนี้มันมีอะไร
เออฉากวิ่งหนี แต๋วแตกนั่นน่ะ
เออ
ทางนี้ปะ
เดี๋ยวนะ
ผีหาย
โอ้มันล็อก
ไอติม
นี่
อ้าวในผีมึงอะ
เอา
อ๋อเออผีหายอ้าว
ต้องสามนี้ก่อนนะ
ผีหาย
ไปไม่ได้ ไปไม่ได้
ไฟ
มันมีอะไรอีก
เอา what happened รู้สึกห้องมันกว้างขึ้นวะ
<laughs> เอ้
นะครับ
ย มันไง
ยังไง
วิ่งวิ่งวิ่งเร็ววิ่งเร็ววิ่งเร็วพี่บ่าววิ่งเร็วพี่บ่าว
ใครจำทางได้ใครจำทางได้ถือว่าดีนะฮะ
ไม่มี
นั่นแหละแตกหนึ่งสวยพี่สวย
แต่อย่างนี้ครับตอนนี้เขาเคยวิ่งตามมึงได้โอกาสแน่นอน
มันไม่วิ่งให้กูไอ้เหี้ยอยู่ดีมันเดินมา
แม่มึงไง แม่มึงไงไอ้สัตว์
โซลิฟแม่งไปแล้ว
ใครจะอยู่ก็อยู่ไปไม่อยู่
เอ้ยผ่านแล้ว เออ
เย้กูได้ปิดประตูอ่านได้ตั้งสองครั้งเลย
พ่อมึงตาย กูปิดประตูหน้าผีไอ้เหี้ยเมื่อตะกี้ไอ้กูบอกกูก็ว่ามันมาไปไม่ได้ว่ากูลองไปเช็คดูดีมันยังมีห้องอยู่แค่พวกกูโง่ไปไม่ถึง